วิธีเจาะก็เราก็จะเจาะเรียงขึ้นอย่างนี้ครับ
ลูกค้ามาดูงานจากอุบลราชธานีครับผม
สมมติว่าเดี๋ยวผมลองเจาะให้ดูเลยก็ได้
ครับ
อันนี้มันไหลอยู่
อืม
แบบนี้นะครับ
อ๋อก็ต้องมาเอาเปลือกมันออกก่อนใช่ไหม
ใช่สมมติถ้าพี่ซื้อไปตอนแรก มันก็จะไม่มีเปลือกครับ
ครับ
ครับตอนแรกพี่สมมุติว่าถ้า เปลือกไม้แต่ละต้นมันก็ไม่เหมือนกันนะครับสมมติอย่างนี้พี่ก็ต้อง
อ๋อ
เอางี้ครับผม แล้วก็ขูดสักหน่อยนะครับพอเท่า
ครับ อืม
ไอ้ตรงนี้พอนะครับ ถ้าขูดมากฮอร์โมนก็จะซึมออกที่อื่นนะ
อืม
ประมาณนี้นะครับ
แต่ว่ามันจะซึมเข้าของมันเองใช่ไหม
ใช่ครับ วิธีตอกเราก็ ตอกไม่ต้องแรงนะสมมติว่าเราตอกแรงไอ้น้ำยางมันก็จะย้อนเข้ามา
ครับ
แล้วมันก็จะอุดไอ้ฮอร์โมนเราก็จะไม่เข้า สมมติตอกก็อันนี้แค่อยู่นะ ประมาณนี้
อืม
แล้วก็การเติมก็ไล่ลมก่อนครับ ไล่ลมปุ๊บ
อืม
วิธีเติมก็เติมปริมาณที่ พอดีนั่นแหละครับ ไม่ต้องเอามากเกินแล้วก็ไม่ต้องน้อยเกินครับ แล้วก็หักสายครับ
อืม
เพื่อไม่ให้มันตีกัน ไปยัดไปครับ
อืม
อีกอย่างก็เปิดจุกนะครับ
อืม
แล้วก็ บีบอย่างนี้แล้วก็หักใส่ดู อย่างนี้มันไม่รวม
อืม อืม
นะครับแล้วลองเติมนะครับ พอพี่หักใส่กันครับเอาใหม่นะครับบีบครับไล่ลมครับ
บีบไปแล้ว
แล้วก็หักสาย
อันนี้ผู้คนดูงานมาหัดเติมหัดทำ
สายแน่นๆนะครับ แล้วก็ปล่อย
อุปกรณ์ในสวน
ตัวนี้ครับ ปล่อยตัวที่เราบีบไว้ครับ
ปล่อยตัวนี้ใช่ไหม
เนี่ยตัวนี้ ครับ
อ๋อ
แล้วก็เอาปืนยัดเข้าไปก่อนครับแล้วเราค่อยปล่อย ยัดเข้าแน่นๆครับ แล้วก็ปล่อยครับ เติมให้มันตึงๆพอประมาณโอเคครับแล้วก็หักสายอีกรอบนึงครับ
อ๋อ
แล้วก็ปิดจุกครับ ครับแค่นี้ครับ
อืม